หลวงพี่เล่าไปถึงเรื่องของวัดกุฎีดาวที่อยู่เยื้องวัดเหมงเยนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาว่าครั้งหนึ่งในยุคตื่นทองที่ผู้คนพากันขุดกรุหาสมบัติในบริเวณวัดของจังหวัดเก่าแก่ที่หนึ่ง ก็คือวัดกุดาวท่านได้ฟังมาจากอาจารย์ว่าสมัยนั้นพอตกกลางคืนก็มีเสียงขุดหาสมบัติกันยกใหญ่ตามลายแทงที่ได้มาพอเช้าทุกอย่างก็เงียบสงบเป็นไปเช่นนั้นจนกระทั่งเจอสมบัติ สมบัติว่ากลับทำให้ทีมขุดซึ่งนำโดยเจ้านายพระองค์หงถึงกับมองหน้ากันเลิกลากเพราะสั่งได้มาคือพระเครื่องทองคำเพียงสี่ ห้าองค์กับไหซามิขนาดใหญ่ที่ปากไหลเล็กแต่ท้องไหลกลับเป็นออกมาอย่างไม่สมส่วนทีมขุดจึงจัดการทุบไหสามสีอันออกเสียหมดเมื่อไหใบสุดท้ายแตกมีเสียงระเบิดตูใหญ่จนหลายคนนึกว่าเครื่องจักรขนาดใหญ่ระเบิดผู้ที่อยู่รอบบริเวณก็ถึงกับขนพองสยองเกล้าเนื่องจากเห็นสังแสงประหลาดพวยพุ่งพุ่งขึ้นไปขนท้องฟ้าตรงบริเวณพบไหลและพระเครื่องในขณะที่ผู้ล้อมวงทุบไหกลับเหม็นหรือไม่ได้ยินอะไรเลยสิ่งที่อยู่ในไหมเพียงกะโหลกศีรษะของคนสี่คนเท่านั้น แต่สิ่งที่ยังเป็นข้อกังขาก็คือเหตุใดกะโหลกที่ใหญ่กว่าปากใจจึงเข้าไปอยู่ในนั้นได้ หากกล่าวว่าใส่ไปพร้อมกับการปั้นขึ้นรูปก็ไม่น่าใช่เพชรกระดูกน่าจะปนเป็นเท่ามือนำไหดังกล่าวไปอบด้วยความร้อน ตามกรรมวิธีการผลิตเล่ากันว่านอกจากไหลและพระเครื่องยังทันพบแผ่นจารึกเล็กๆที่ใครหลายคนทึกทักเอาว่าเป็นใบเสมาแต่กลับสลักคำแช่งลักษณะที่ว่า หากมันผู้ใดบังอาจนำสมบัติที่แอบซ่อนเอาไปแม้แต่ชั้นเดียวจะมีอันเป็นไปนับตั้งแต่นั้น หลังจากที่พบสมบัติเพียงเท่านี้ผู้นำทีม จึงเอาไปเพียงพระเครื่องทองคำส่วนสิ่งที่เหลือก็ทำลายฝังจมไว้เองจากไม่มีมูลค่าใดๆเล่ากันว่าหลังจากก่อนนั้นทีมขุดก็ประสบกับปัญหาชีวิตข้างก็ฆ่าตัวตายข้างครอบครัวแตกสาแรกาดกลุ้มจนเป็นบ้าแต่หลักฐานเป็นชื้นเป็นอันที่สุดที่เชื่อกันว่าเป็นอาถรรพ์ก็คือผู้นำทีมขุดที่ต้องไปสิ้นชีวิตอยู่บนม้านั่งริมทางรถไฟแห่งหนึ่งณประเทศในแถบยุโรป หลวงพี่เมตตาให้ความรู้ว่าในการที่คนหนึ่งจะสละตนเองเฝ้าทรัพย์สมบัติเขาจะต้องทำจิตให้หวงของเหล่านี้ปวารณาตนว่าจะเฝ้ามันไว้ชั่วกาลและทำหน้าที่ในการย้ายสมบัติเมื่อมีใครละโมบมาขุดมันจนกว่าจะพบผู้ที่เหมาะสม และมีการผูกพันกับสมบัติดังกล่าวจึงจะมอบให้ เรื่องย้ายสมบัตินี้มีเรื่องเล่าว่าบางครั้งคนที่อยู่ในบริเวณที่คาดว่าจะเป็นกรุสมบัติได้ยินเสียงครีดยาวในตอนกลางคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างมุดดินอยู่เพราะบางครั้งในการขุดสมบัติเมื่อมีวี่แววจะพบแล้วเขาก็ทำสัญลักษณ์ล้อมเอาไว้แต่เมื่อกลับมาขุดก็ไม่ พบเสียแล้วซึ่งผู้ที่ฝ้าสมบัตินั้นเมื่อตั้งจิตปรารถนาเช่นนั้นก็จะทำการปาดคอตนเองให้เลือดหลั่งรดสมบัติที่ฝังไว้คนที่เหลือจึง จัดการทำพิธีกรรมเอากระดูกหรือร่างยัดใส่ภาชนะแล้วฝังไปพร้อมกับสมบัติก่อนจะอ่านโองการแช่งตามสำดับขั้นต่ออน เรื่องปู่โสมเห็นที่จะต้องจบลงเพียงเท่านี้ ซึ่งเรื่องของวิญญาณหวงของอาจต้องยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องคือการที่มีโยมคนหนึ่งเอาตลับผึ้งมาให้หลวงดูเขาเล่าว่าทุกคืน ตั้งแต่ซื้อตลับผึ้งมาจากร้านของเก่าคนในบ้านก็เห็นผู้หญิงคนหงเดินไปมาในบ้านหนักเข้าก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด เช่นประตูหน้าต่างกระแทกปิดโดยไม่มีลม หรือข้าวของย้ายที่ได้เองบางครั้ง มีเสียงกรีดร้องดังในบ้านคนที่ซื้อตลับสีผึ้งมาทนไม่ไหว จึงพามาให้หลวง ช่วยแก้ปัญหาให้หลวงพี่เล่าว่าแทบไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรมาก เลยเมื่อโยมอีกคนขอไปดูบ้าง เขาควักกล้องส่องพระออกจากกระเป๋าแล้วส่องดูรายละเอียดเองจากเป็นพวกชอบของเก่าเหมือนกันแต่กลับพงำมือเห็นหยดเลือดแห้งกรังติดอยู่ตามซอกของตลับเมื่อยืนให้หลวงพี่ดูท่าน ก็ยืนยันว่าเป็นหยดเลือดสีน้ำตาลแห้งๆติดอยู่จริงโยมที่เป็นเจ้าของตลับสีผึ้งจึงตัดสินใจ ถวายไว้ที่วัด โดยทันทีเพื่อให้หลวงได้สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับวิญญาณของเจ้าของเก่าที่ยังหวงของตัวเองอยู่หลวง ได้แต่ส่ายหัวแล้วบ่น ให้ฟังว่าคนที่อยากได้ไม่เคยมาปรึกษาพอได้มาแล้ว มีผีก็ไม่พ้นพระต้องแก่ให้ทุกที